ตอนแรกนึกว่าพี่เชิด ว่าคล้ายกัน แม่กับลูก น่ารักเนาะผิวดีมาก ผิวใสแบบ
พี่แต้มบุญสูง ให้ผมนะไม่เขียน
หลังชนหลัง แบบตื่นเต้นมากเลย
ล่าสุดค่ะทุกคนมีพี่ๆไทยเขาได้เจอน้องลิซ่าที่ปารีสแล้วก็ได้ลงคลิปนี้เอาไว้แล้วก็บอกว่าน้องน่ารักมากคุยเป็นกันเองไม่ถือตัวเลยอาหารหลักร้อยวิวลิซ่าหลักหมื่นล้าน love ลิซ่าสรุปข้าวปลาไม่ได้กินนั่งอึ้ง in ปารีสนั่นเองนะคะแล้วก็จะเป็นคลิปตอนที่พี่ๆในร้านเนี่ยเขาเหมือนกับถ่ายน้องลิซ่าไปและน้องกำลังกอดกับคนรู้จักประมาณนี้นะคะกอดทักทายแล้วก็ใส่เสื้อคลุมฮะที่พวกเราเห็นกันก่อนหน้านี้แหละน้องน่ารักมากมายค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มแล้วค่ะอาหารมื้อนี้นะคะซึ่งคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้ประมาณ3สิงหาคมเวลา 22.56 นาฬิกาตามเวลาปารีสนะเนาะแต้มบุญสูงมากนี่เลยค่ะถ้าน้องลิซ่าไม่ได้ไปคอนเสิร์ตเนาะก็จะแต่งตัวเรียบร้อยเป็นเด็กข้าวเป้งของแม่ประมาณนี้อย่างไรก็พักผ่อนมากๆนะคะอันนี้เพิ่งเจอนะเพื่อนๆนะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็คือก่อนที่น้องลิซ่าจะมาเล่นคอนเสิร์ตอีกแหละลูกสาวคือชอบ eat อาหารไทยอยู่แล้วนะคะผู้ใหญ่ก็มีการหวีดคลิปน้องลิซ่าค่ะแล้วก็เอ็นดูน้องนั่นเองนะซึ่งพี่คนที่ถ่ายน้องลิซ่ามานี่ล่าสุดก็ไปคอนเสิร์ตของน้องลิซ่าด้วยนะคะของ BLACKPINK นี่แหละแล้วก็พี่เขาก็ได้ขิงเอาไว้นะคะบอกว่าถ้าพูดไปใครจะเชื่อนั่งกินข้าวกับลิซ่าแต้มบุญสูงมากต้องไปทำบุญ3วัน3คืนค่ะยินดีด้วยนะคะคือเป็นการถ่ายจากระยะไกลเนี่ยนะทุกคนแต่ว่าพี่คนที่เขาเจอน้องลิซ่าเนี่ยเขาได้นั่งคุยกับน้องแบบนาน2นานเลยนะคะโหแต้มบุญมากๆเลยน้องคงจะเป็นกันเองมากๆเลยจ้ะอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะแต่ว่าเป็นโมเมนต์ก่อนที่น้องลิซ่าเนี่ยจะไปคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะมากับทีมต่างๆแต้มบุญมากเวอร์ค่ะแล้วก็พี่คนที่เจอน้องลิซ่าก็บอกน้องผิวใสมากงี้โอ้ยเอ็นดูลูกสาวหนักมากนะเนาะในคลิปอะค่ะอีสานหนักมากน่ารักค่ะ
ตอนแรกนึกว่าพี่เชิด ว่าคล้ายกัน แม่กับลูก น่ารักเนาะผิวดีมาก ผิวใสแบบ
พี่แต้มบุญสูง ให้ผมนะไม่เขียน
หลังชนหลัง แบบตื่นเต้นมากเลยเมื่อวาน